เขาเป็นผู้ชายที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ยอมถอย จากศัตรูที่พร้อมปะทะ กลายเป็นหัวใจที่สั่นไหวทุกครั้งที่สบตา คืนฝนตกคืนนั้น คำสารภาพยังไม่ทันหลุดออกมา แต่โชคชะตากลับบังคับให้พวกเขาต้องเลือก ถ้าความรักคือความเสี่ยง เขาจะยอมสูญเสียทุกอย่างเพื่อเธอหรือไม่ และเธอจะกล้าฝากหัวใจไว้กับคนที่ทั้งโลกปฏิเสธหรือเปล่า ไม่มีใครทนเขาด้วยสัญลักษณ์แสดงอาการโกรธจนหญิงดื้อท้าเปลวไฟจากศัตรูเป็นคนรักเขาหลงเธอหัวใจมีลูกศรปัก เขาเป็นผู้ชายที่ใครๆก็หลีกเลี่ยง สายตาเย็นชาเหมือนมีพายุซ่อนอยู่ข้างใน ทุกย่างก้าวของเขาทำให้บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยถอย หัวใจดื้อดึงและเต็มไปด้วยไฟ รอยยิ้มของเธอเหมือนแสงที่ท้าทายความมืด วันแรกที่สายตาของทั้งสองประสานกัน หัวใจของเขาเต้นแรงโดยไม่เข้าใจเหตุผล หัวใจของเธอเต้นถี่เพราะไม่ยอมแพ้ความรู้สึกนั้น คำพูดของเขาแข็งกระด้าง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยการต่อต้าน ทุกประโยคคือการปะทะของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เมื่อเขาเข้าใกล้ ลมหายใจของเขาสัมผัสแก้มของเธอ เธอรับรู้ถึงความอุ่นที่ขัดแย้งกับท่าทีเย็นชา มือของเขาเฉียดผ่านปลายนิ้วของเธอ หัวใจของเขาสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หัวใจของเธออ่อนลงโดยที่ไม่ยอมรับกับตัวเอง ยามค่ำคืนเงียบสงบ เขานั่งคิดถึงดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่ทำให้เขาเริ่มสงสัยในความแข็งแกร่งของตัวเอง เธอหลับตา แต่ภาพของเขายังชัดเจนในหัวใจ เสียงลมหายใจของเขายังดังก้องอยู่ในความรู้สึก จากศัตรูที่ไม่อาจยืนอยู่ใกล้กัน กลายเป็นคนสองคนที่เงียบงันไม่อยู่ใกล้เกินไป ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความหมาย เมื่อฝนโปรยลงมา เขายืนบังเธอโดยไม่รู้ตัว เธอเงยหน้ามองเขาและเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ หัวใจของเขาเริ่มยอมแพ้ หัวใจของเธอเริ่มเปิดรับ จังหวะการเต้นของทั้งสองค่อยๆสอดคล้องกัน เขาก้มลงใกล้ เธอกลั้นหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น แต่ก่อนที่คำใดจะถูกเอ่ย ก่อนที่ความรู้สึกจะถูกเปิดเผย เสียงหัวใจของทั้งสองกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม และในระยะห่างเพียงลมหายใจเดียว เรื่องราวของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นหรือกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด หยดน้ำไหลผ่านปลายผมของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบกลบทุกเสียงรอบตัว เธอขยับเข้าใกล้อีกเพียงนิด ความอุ่นจากร่างของเขาทำให้เธอสั่น ไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความรู้สึกที่ปฏิเสธไม่ได้ สายตาของเขาอ่อนลงอย่างช้าๆ ดวงตาคู่นั้นไม่หลบหนีอีกต่อไป มันจ้องมองเธอเหมือนต้องการจดจำทุกลมหายใจ เขายื่นมือออกมาอย่างลังเล ปลายนิ้วแตะหลังมือของเธอเบาๆความรู้สึกนั้นแล่นผ่านหัวใจเหมือนกระแสไฟอ่อนโยน เธอไม่ดึงมือกลับ ลมหายใจของเธอสั่นไหว หัวใจของเธอเริ่มยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ โลกภายนอกเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นใกล้กัน จังหวะเดียวกันราวกับกำลังเรียนรู้กันและกัน เขาขยับเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างระหว่างกันแทบไม่เหลือ ลมหายใจของทั้งสองประสานกันในอากาศ ความทรงจำของการเป็นศัตรูค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความรู้สึกที่อ่อนโยนและเปราะบาง ความรู้สึกที่ทั้งคู่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ริมฝีปากของเขาใกล้ใบหูของเธอ เสียงกระซิบยังไม่ทันเกิดขึ้น แต่หัวใจของเธอกลับได้ยินทุกอย่างแล้ว เธอหลับตาลงช้าๆยอมปล่อยให้หัวใจนำทาง ยอมรับความรู้สึกที่กำลังเบ่งบาน และในวินาทีนั้น ก่อนที่เส้นบางๆระหว่างศัตรูและคนรักจะขาดลง โชคชะตากลับเตรียมบททดสอบใหม่ไว้รอพวกเขาเสียงฝนค่อยๆเบาลง แต่ความสั่นไหวในหัวใจกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม อากาศรอบตัวอวลไปด้วยความรู้สึกที่ยังไม่มีชื่อเรียก เขาถอนหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าทั้งหมดในชีวิต หัวใจที่เคยแข็งกระด้างกำลังอ่อนลงอย่างช้าๆเธอลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นมองเขาโดยไม่หลบอีกต่อไป ในแววตานั้นมีทั้งคำถามและความหมองปะปนกัน มือของเขายังคงกุมมือของเธอไว้ อบอุ่นแน่นแต่ระมัดระวัง ราวกับกลัวว่าหากออกแรงมากเกินไปความรู้สึกนี้จะพังทลาย หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะในอก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยชื่อของเขา แม้ยังไม่เคยเอ่ยออกมาเป็นคำพูด เขามองริมฝีปากของเธอเพียงชั่วครู่ ก่อนจะย้ายสายตากลับไปที่ดวงตา สายตาที่ทำให้เขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีก ความเงียบระหว่างทั้งสองไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เป็นช่วงเวลาที่หัวใจพูดแทนทุกสิ่ง เขาขยับนิ้วช้าๆ บีบมือของเธอเบาๆราวกับสัญญา สัญญาที่ไม่มีคำพูดใดรองรับ เธอกลืนน้ำลาย หัวใจสั่นไหวด้วยความคาดหวัง แต่ก็หวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อเขาเอ่ยชื่อของเธอด้วยเสียงแผ่วเบา โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง เสียงนั้นสั่นสะเทือนลึกถึงหัวใจของเธอ แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ ก่อนที่ความรู้สึกจะถูกเปิดเผยทั้งหมด เสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยกลับดังขึ้นใกล้เข้ามา มือของเขายังคงไม่ปล่อย สายตาของเธอยังคงจับจ้อง และหัวใจของทั้งสองกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ เส้นที่หากก้าวข้ามไป จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงในระยะไม่ไกล ความเงียบกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม หัวใจของทั้งสองเต้นแรงราวกับกำลังซ่อนความลับเดียวกัน เขาขยับตัวเล็กน้อย ยืนบังเธอไว้ด้านหลังโดยไม่ต้องคิด ท่าทางนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างไม่อาจควบคุม ลมหายใจของเธอสัมผัสแผ่นหลังของเขา ใกล้จนได้ยินจังหวะหัวใจของเขาชัดเจน จังหวะนั้นไม่มั่นคงเหมือนที่เธอเคยรู้จัก สายตาของเขายังคงมองตรงไปข้างหน้า แต่ความรู้สึกทั้งหมดกลับอยู่ที่เธอ ผู้หญิงที่เข้ามาเปลี่ยนโลกของเขาโดยไม่ขออนุญาต เมื่อเสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออกไป เขาถอนหายใจยาว เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังกอดความรู้สึกบางอย่างไว้แน่นเกินไป เขาหันกลับมา ระยะห่างระหว่างทั้งสองใกล้จนแทบไม่มีอากาศแทรก เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาที่สั่นไหว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่ก็มีบางอย่างชัดเจนกว่าที่เคย บางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป มือของเขายกขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วแตะแก้มของเธออย่างแผ่วเบา ความอุ่นนั้นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอหลับตาลงโดยไม่รู้ตัว ยอมให้สัมผัสนั้นซึมลึกเข้าไปในความรู้สึก ยอมรับว่ากำลังตกอยู่ในอ้อมแขนของความหวั่นไหว เขาก้มหน้าลงใกล้ ลมหายใจของทั้งสองผสมกัน ทุกอย่างรอบตัวเลือนหายเหลือเพียงจังหวะหัวใจ แต่ในวินาทีนั้นเอง เขาหยุด ราวกับกลัวว่าหากก้าวไปอีกนิดทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เธอมองเขาด้วยหัวใจที่พร้อมจะตอบ แต่ยังไม่มีใครกล้าเอ่ยคำแรก และในความเงียบนั้น ความรักกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขา รอเพียงการตัดสินใจ ที่จะไม่มีวันย้อนกลับได้อีกลมหายใจของเขาหนักแน่นขึ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง หัวใจที่ไม่เคยยอมใครมาก่อน เธอรับรู้ได้ถึงความลังเลนั้น ความอบอุ่นจากมือของเขายังคงอยู่ อบอุ่นพอจะทำให้เธอไม่อยากถอย สายตาของทั้งสองประสานกันอีกครั้ง ไม่มีความโกรธ ไม่มีความท้าทาย เหลือเพียงความรู้สึกที่เปลือยเปล่าและจริงแท้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนกำลังบอกว่าหากปล่อยเธอไป เขาอาจไม่มีวันให้อภัยตัวเอง ริมฝีปากของเขาขยับ เหมือนจะเอ่ยบางอย่างที่เก็บไว้นาน คำพูดที่หนักกว่าคำขอโทษ และอ่อนโยนกว่าคำสัญญา เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกเพียงครึ่งก้าว การตัดสินใจนั้นเงียบงัน แต่ชัดเจนในหัวใจ มือของเธอแตะอกของเขา เธอรู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่สั่นไหว หัวใจที่กำลังยอมแพ้ให้กับเธอ เขาสูดลมหายใจลึก ราวกับเลือกที่จะไม่หนีอีกต่อไป ราวกับยอมรับความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ปลายนิ้วของเขาเลื่อนจากแก้มไปที่กรอบหน้า สัมผัสนั้นอ่อนโยนกว่าที่เธอเคยจินตนาการ และจริงใจกว่าที่เขาเคยเป็น โลกทั้งใบเงียบงันอีกครั้ง มีเพียงสายตาลมหายใจและหัวใจ ที่กำลังพูดแทนทุกคำ และในช่วงเวลาที่ระยะห่างเหลือเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่คำสารภาพจะหลุดออกมา ก่อนที่ความรักจะถูกเรียกชื่ออย่างแท้จริง บางสิ่งบางอย่างในอดีต กำลังจะกลับมาทวงคำตอบ และอาจเปลี่ยนเส้นทางของหัวใจทั้งสองไปตลอดกาลสายลมเย็นพัดผ่านเบาๆ เหมือนเตือนว่าความสงบนี้ไม่ยั่งยืน แต่หัวใจของทั้งสองกลับยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นอย่างประหลาด เขานิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ถอย ไม่หลบ เป็นครั้งแรกที่เขายอมยืนอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง เธอรับรู้ได้ถึงการตัดสินใจนั้น แม้ยังไม่มีคำพูดใดเอ่ยออกมา แต่หัวใจของเธอกลับอบอุ่นจนแทบล้น เงาของอดีตค่อยๆซ้อนทับเข้ามา คำพูดที่เคยทำร้าย การกระทำที่เคยผลักไส ทั้งหมดไหลผ่านดวงตาของเขาอย่างเงียบงัน เขาหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับตัวตนเดิม ตัวตนที่ไม่เคยคิดว่าจะอ่อนโยนได้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตานั้นเปลี่ยนไป นิ่งลึกและจริงใจ มือของเขายังคงประคองใบหน้าของเธอ ไม่แน่น ไม่รีบร้อน ราวกับกำลังขออนุญาตจากหัวใจของเธอ เธอพยักหน้าเล็กน้อย การเคลื่อนไหวแผ่วเบานั้น ทำให้หัวใจของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เขาโน้มตัวลงช้าๆ ไม่ใช่เพื่อเร่งรีบ แต่เพื่อรักษาความรู้สึกนั้นไว้ให้ได้นานที่สุด ลมหายใจของทั้งสองทับซ้อนกัน อบอุ่น สั่นไหว และเต็มไปด้วยความหมายที่ยังไม่ได้เอ่ย แต่ก่อนที่ริมฝีปากจะได้สัมผัสกัน เสียงโทรศัพท์ของเขากลับดังขึ้น เสียงนั้นฉีกความเงียบออกเป็นเสียงๆ เขาหยุดนิ่ง เธอเปิดตาขึ้น ความจริงกำลังเรียกเขากลับไปอีกโลกหนึ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ระหว่างสิ่งที่ต้องเผชิญ กับสิ่งที่เขาไม่อยากสูญเสีย มือของเขาค่อยๆลดลง แต่สายตายังคงจับจ้องที่เธอ ราวกับต้องการบอกว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ และในระยะห่างที่กลับมาอีกครั้ง หัวใจของทั้งสองยังคงผูกพัน รอวันที่โชคชะตาจะยอมให้พวกเขา เลือกกันและกันอย่างแท้จริง เสียงโทรศัพท์ยังคงสั่นอยู่ในมือของเขา แต่หัวใจของเขาสั่นแรงยิ่งกว่า ราวกับถูกดึงออกเป็นสองทิศทาง เขามองหน้าจอเพียงชั่ววินาที ก่อนจะเงยหน้ามองเธออีกครั้ง สายตานั้นเต็มไปด้วยความลังเลและความเสียดาย เธอไม่ถาม ไม่เร่ง เพียงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง หัวใจที่พร้อมรับทุกคำตอบแม้จะเจ็บปวด เขาปิดเสียงโทรศัพท์ลง การกระทำนั้นเงียบงัน แต่หนักแน่นอย่างที่เขาไม่เคยเป็น ลมหายใจของเธอสะดุดเล็กน้อย ความอบอุ่นไหลผ่านอก เหมือนความหวังที่ยังไม่ดับลง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ช้าช้า มั่นคง เหมือนเลือกที่จะไม่หนีจากความรู้สึกนี้ มือของเขาจับมือของเธอ แน่นขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะความหวง แต่เพราะความกลัวว่าจะเสียเธอไป หัวใจของเขาเต้นแรง ทุกจังหวะเหมือนตะโกนชื่อของเธอ ชื่อที่เขาเก็บไว้ในความเงียบมานาน เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขา และในแววตานั้นเขาเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น ผู้ชายที่อ่อนโยน ผู้ชายที่พร้อมจะเปลี่ยน เพียงเพราะผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ริมฝีปากของเขาขยับอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ความลังเล แต่เป็นความตั้งใจ ทว่าก่อนที่เสียงจะหลุดออกมา ฝนกลับเริ่มตกลงมาอีกครั้ง หยดฝนซ่อนคำสารภาพไว้ในความเงียบ เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ หน้าผากของทั้งสองแตะกัน ลมหายใจประสานกันอย่างแผ่วเบา ไม่มีคำพูด ไม่มีคำสัญญา แต่หัวใจของทั้งสองกลับเข้าใจกันมากกว่าที่เคย และในสายฝนที่โปรยลงมาไม่หยุด ความรักของพวกเขายังไม่มีชื่อ ยังไม่มีจุดจบ มีเพียงคำถามเดียวที่ค้างอยู่ในอากาศ เมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง เขาจะยังเลือกเธอ หรือปล่อยให้โชคชะตาพรากเธอไปอีกครั้ง ฝนยังคงตกลงมาอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเวลาที่จงใจยืดช่วงวินาทีนั้นให้นานขึ้น หัวใจของทั้งสองเต้นชัดเจนกว่าทุกเสียงรอบตัว เขายังคงแนบหน้าผากกับเธอ ลมหายใจอุ่นๆสัมผัสกันทุกจังหวะ ความใกล้ชิดนั้นทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวไม่หยุด เธอหลับตาลงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะไม่กล้ามอง แต่เพราะกลัวว่าหากมองนานกว่านี้ เธอจะยอมแพ้ให้เขาทั้งหัวใจ มือของเขายกขึ้นช้าๆ ประคองท้ายทอยของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ราวกับเธอคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต หัวใจของเขาเต้นแรง แรงจนเขารู้ว่าหากพูดออกไป เขาจะไม่อาจถอยกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก เธอค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นเปียกชื้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝน หรือเพราะความรู้สึกที่เอ่อล้น สายตาของทั้งสองประสานกัน ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อโต้แย้ง มีเพียงความจริงที่ชัดเจนเกินจะปฏิเสธ เขาขยับริมฝีปากเข้าใกล้อีกนิด ใกล้จนหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ใกล้จนโลกทั้งใบเหมือนหายไป แต่เขาหยุดอีกครั้ง หยุดด้วยรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความหมาย รอยยิ้มของคนที่กำลังกลัว และกำลังรักในเวลาเดียวกัน เขากระซิบชื่อของเธอแผ่วเบา เสียงนั้นสั่น แต่จริงใจ เสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นสะเทือนทั้งดวง เธอเอื้อมมือจับเสื้อของเขาไว้ ไม่แน่น แต่ไม่ปล่อย การกระทำนั้นคือคำตอบของหัวใจ ฝนยังคงตก เวลาเดินต่อ แต่ความรู้สึกในวินาทีนั้นถูกจดจำไว้ตลอดไป เพราะทั้งสองรู้ดีว่า หากก้าวต่อจากจุดนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก และในระยะห่างเพียงลมหายใจเดียว ก่อนที่คำรักจะถูกเอ่ยออกมา โชคชะตากำลังเฝ้ามองพวกเขาอย่างเงียบงัน รอวันที่หัวใจทั้งสอง กล้าจะเลือกกันและกันความเงียบนั้นยืดยาว ไม่อึดอัด ไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่สั่นไหวอยู่ใต้ผิวหนัง เขายังคงมองเธอ เหมือนกำลังพยายามจดจำทุกเสี้ยววินาที เผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะต้องคิดถึงมันเพียงลำพัง หัวใจของเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความลังเล แต่เพราะเขากำลังยอมรับความจริงบางอย่าง ความจริงที่ไม่อาจหนีได้อีกต่อไป เธอสูดลมหายใจลึก อกยกขึ้นเบาๆ ลมหายใจนั้นสั่น แต่เต็มไปด้วยความกล้าอย่างเงียบงัน เธอขยับเข้าใกล้เขา เพียงนิดเดียว แต่ระยะนั้นกลับหนักแน่นกว่าก้าวใดในชีวิต มือของเขาสั่นเล็กน้อย เมื่อรับรู้ถึงความใกล้ชิดนั้น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีใครทำให้เขาเป็นมาก่อน เขาเอียงหน้าลง หน้าผากแตะกับหน้าผากของเธออีกครั้ง เป็นการสัมผัสที่อ่อนโยน และซื่อสัตย์ที่สุด หัวใจของเธอเต้นแรง แรงจนแทบกลัวว่าเขาจะได้ยิน แต่ในแววตาของเขา เธอรู้ว่าเขารับรู้ทุกอย่างแล้ว ริมฝีปากของเขาเฉียดใกล้ ไม่แตะ ไม่รีบร้อน เป็นเพียงสัญญาที่ไร้คำพูด เธอหลับตาลง ยอมรับความรู้สึกนั้นทั้งหมด ทั้งความหวัง ทั้งความกลัว ทั้งความรักที่ยังไม่มีชื่อ เขากระซิบเบาๆ เสียงแทบเลือนหายไปกับสายฝน แต่คำพูดนั้นกลับชัดเจนในหัวใจของเธอ คำที่ไม่ใช่คำสารภาพ แต่เป็นคำสัญญาที่กำลังจะเกิดขึ้น และก่อนที่ฟ้าจะสว่าง ก่อนที่โลกภายนอกจะเรียกร้องคำตอบ ทั้งสองยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ในช่วงเวลาที่หัวใจใกล้กันที่สุด และยังไม่รู้เลยว่า เมื่อแสงแรกของวันมาถึง พวกเขาจะกล้าจับมือกัน เดินต่อไปในฐานะอะไร แสงแรกของเช้าวันใหม่ยังไม่ทันปรากฏ มีเพียงความมืดจางๆที่โอบล้อมร่างของทั้งสอง และหัวใจที่เต้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ปล่อยมือ ไม่ถอยห่าง เหมือนกำลังต่อรองกับโชคชะตาอย่างเงียบงัน เธอรู้สึกได้ถึงแรงกุมที่มั่นคงขึ้น ไม่ใช่ความเร่าร้อน แต่เป็นความตั้งใจ ความตั้งใจที่ทำให้หัวใจของเธออุ่นจนสั่น สายฝนเริ่มซาลง หยดน้ำค้างแทนที่เสียงฟ้าร้อง บรรยากาศรอบตัวนิ่งสงบอย่างประหลาด เขามองเธออีกครั้ง สายตานั้นไม่เหลือความแข็งกระด้าง เหลือเพียงความอ่อนโยนที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็น หัวใจของเขาเต้นช้าแต่หนักแน่น เหมือนกำลังตัดสินใจในสิ่งสำคัญที่สุด การตัดสินใจที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เธอขยับนิ้วเล็กน้อย สอดประสานกับมือของเขา การกระทำนั้นเบา แต่ชัดเจน เขาสูดลมหายใจลึก ราวกับเก็บทุกความกลัวไว้ข้างใน ก่อนจะปล่อยให้หัวใจเป็นผู้นำทาง ริมฝีปากของเขาขยับ เสียงแผ่วเบา แต่จริงใจยิ่งกว่าสิ่งใด เธอไม่ได้ยินทุกคำ แต่เธอรู้สึกได้ จากสายตา จากลมหายใจ จากหัวใจที่สั่นไหวตรงหน้า ดวงตาของเธอร้อนเผา ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความรักที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน เธอพยักหน้าเบาๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปาก รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น โลกทั้งใบยังคงไม่เปลี่ยน อดีตยังคงตามหลอกหลอน อนาคตยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่ในวินาทีนั้น ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมด หัวใจของทั้งสอง ได้เลือกกันและกันแล้ว และเรื่องราวของพวกเขา ยังไม่จบ เพียงแค่กำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ บทที่ไม่มีใครรู้ว่า ความรักครั้งนี้ จะพาพวกเขาไปไกลแค่ไหน แสงเช้าเริ่มแตะขอบฟ้าอย่างแผ่วเบา ความมืดค่อยๆถอยห่าง เหมือนเปิดทางให้ความจริงได้หายใจ เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ในฐานะคนที่ใครทนไม่ได้อีกต่อไป แต่เป็นผู้ชายที่ยอมเปิดหัวใจ ให้กับผู้หญิงเพียงคนเดียว เธอยืนเคียงข้างเขา ไม่ใช่ในฐานะศัตรู ไม่ใช่ผู้ท้าทาย แต่เป็นคนที่เข้าใจบาดแผลของเขามากที่สุด มือของทั้งสองยังคงประสานกัน ไม่แน่น ไม่เร่ง แต่มั่นคงพอจะไม่ปล่อยง่ายๆ อดีตยังคงอยู่ ความผิดพลาดยังไม่หายไป แต่พวกมันไม่ใช่สิ่งที่กำหนดหัวใจอีกต่อไป เขามองไปข้างหน้า เธอมองไปทางเดียวกัน แม้เส้นทางจะยังพร่ามัว แต่พวกเขาเลือกจะไม่เดินลำพัง ไม่มีคำสัญญาที่ฟังยิ่งใหญ่ ไม่มีคำรักที่ต้องประกาศ มีเพียงการอยู่ตรงนี้ ในวินาทีนี้ ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ ลมหายใจของทั้งสองสอดคล้องกัน จังหวะหัวใจยังคงเต้น ช้า ลึก และจริง เรื่องราวของพวกเขา อาจไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยงาม และอาจไม่ง่ายในวันข้างหน้า แต่ในเช้าวันนั้น ท่ามกลางแสงอ่อนของวันใหม่ ศัตรูสองคน ได้กลายเป็นคนที่เลือกจะไม่หันหลังให้กันอีก และบางที ความรักที่แท้จริง ก็ไม่จำเป็นต้องรู้จุดจบ เพียงแค่รู้ว่า ตราบใดที่ยังจับมือกัน เรื่องราวนี้ ยังคงเดินต่อไป